สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
ยายอ่อนจ้า
ขอสมชายครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง อุ้มอิมนะจ๊ะจ้า
อุ้มอิมนะจ๊ะจ้า
คุณผู้ชมจ้ามือนี้ยายอ่อนละกา ตาซ้ายเด้อจ้ากับพาน้องอุ๋มอิมมาเลี้ยงงัวอยู่ทงหน้าเด้อจ้า
แม่แล้วจ้า
พี่จ้า แล้วบัดที่นี้น้องอุ๋มอิมก็เลยสิจัดเมนูเด็ดให้กินจ้า
แม่แล้วจ้าคุณผู้ชมอืมนั่นก็คือเมน
นั่นก็คือเมนู
ู
ตำปลาหมึกสายจ้าอู้
ว้า
จัดแบบเด็ดๆให้ยายอ่อนโดยเฉพาะเลยเด็ดจ้า
ว กับตาไส้น้ำจ้า
เมนจ้า
กินได้เลยป่ะเนี่ย
กินเลยจ้า
กินได้เลยจ้า
เดี๋ยวยายซิมกันเด้อ
จ้าปลาดปลาหมึกต้นใหญ่อีหลีจ้า
ปาดปลาหมึกสายจะแซ่บเถอะ
กินมื้อเท่าฝีมือหลานสาวเจ้าอมอิ่มนะจ้า
อืมอืมมึง
กินเบิ่งเลยจ้า
อ่าเราตาไส้ได้กินคือกันโอ้ยหลานสาวตำให้กินคือได้แซ่บแต่เนาะวันนี้เอ้ออืม
อืม
สุดยอดเลย
มะละจีนก
แล้วเราก็มาพร้อมกับผักต่างๆด้วยจ้าแล้วก็ขนมเส้นพร้อมจ้า
เมนจ้าปาดแซ่บปะจ้า
อืม
รสชาติเป็นจังไดจ้า
แซ่บครับแซ่บอืมสุดยอดฝีมืออืมแจ๋วแจ๋ว
แซ่บ
ก็สั่นหนุ่มอิมขอลองชิมเบิ่งได้อจ้า
อืม
เห็นยายอ่อนกับตาใส่กินแล้วเป็นตาแซ่บด้วยจ้ะฝีมือเจ้าของ
นี่จ้า
อืมมะละจีนกก็แซ่บอ่ะ
โอ้ยลืมไป
อู้นี่จ้าคุณผู้ชม อืม
ประกาศจะไม่ไม่เลย
สวงอีหลีจ้า นี่จ้าคุณผู้ชมปลาหมึก
อืมแซ่บแซ่บ
นี่จ้าเสียกุนเนื้อด้วยจ้าโอ้อืมจิ้มน้ำนี่จ้าคุณผู้ชมจ้า
เอ้ยล่ะ กินเติมหน่อไม้ยายไปตับมานะปลาหน่อไม้เฮา
จ้าขึ้นมาจ้ากินแล้วจ้า
อืมแซ่บฮะ
อืม อืม
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้
อิ่มนี่ต้นปลาหมึกแสบคือหยัง
ฝีมือน้อง โรเมียมันคือแซ่บแต่ว่าอร่อยจังเลย
อืม
เบลังมาตำชูตาซ่ากินอีกนะเด้อแซ่บให้
จ้า
ต้มหน่อไม้นั่นปลาหน่อไม้เฮาได้ไปตับมาต้มไว้
นี่จ้ะ อืมหวานจ้ะทำไมหวาน
หวานแล้ว
อืม
จับใหม่ๆเนาะ
แม่นจ้ะเขาอยู่ทงหน้าเนอะจ้ะ
อร่อยจังเลย
อื มอืม
เป็น
มากินหากินอยู่ให้เฮาหากินคำใหญ่ๆก็ได้เนาะ
แบบนี้เอิญเพิ่
เฮาบ่ต้องอยาก
จ้ะ
นเอิญ
อายคนเนาะ
เอิญท่านผู้ชมเพิ่นกินน้ำในเด้อลูกลุงเอี่ยมจ๋า
นี่จ้ะคุณผู้ชมมากินน้ำกันด้วยจ้ะ
มากินกับตาเนาะ
แซ่บๆนัวๆจ้ะอืม
อู
อื้ มจัวจ้ะจนน้องอุ้มเมียแตกแล้วจ้ะ
อืมทั้งแสบทั้งจวดจ้าจ้ะซื่นมากอกเลยจ้ะคุณผู้ชม
ป้าเตียบมากินตำปลาหมึกสายน้ำกันนะจ้า นี่จ้า
โอ้แซ่บแซ่บ
มากินเนาะจับ
ปาตีบมาได้อจ้าคุณผู้ชมนั่นจ้ะ
อืม แซ่บคักจ้ะ
เออสะดำก็จำแล้ว
อืมอืมก็คือว่าตอนนี้บ่ไหวแล้วได้อจ้ะจุดจัดจุดจัดแห้งอีหลีจ้ะหยุดกินบ่ได้จ้ะ นี่จ้ะคุณผู้ชมแห้งแสบแห้งเผ็ดจ้ะแห้งเผ็ดแห้งแสบด้วยจ้ะ
แห้งแซ่บแห้งฟิต
ปลาหมึกนี่หากินยาก
อืมเผ็ดแล้วก็จดจัดอีหลีจ้ะ
เอาจีบมากินกันจีบเออกินบ้างมาจับ
มาเขามานั่ง เขามาเขามานั่งพอที่ออก
กระสันหนูขอไปเอาน้ำคุณด้วยจ้ะไม่ไหวแล้ว
อมเอามาให้เขากินน้ำได้
อืม ได้สดหอนน้ำแซ่บหลายที่เขามานั่งพ่อที่ออก
อืมไม่ออกเอากันนะ
น้ำก็เหลือแค่นี้วันนี้
เดี๋ยวจะตีกูเนี่ย
อืม แซ่บเลยจ้ะคุณผู้ชม
โอ้ยตาเกิดมาตาว่าเคยว่ากินแซ่บปานนี้จักเทื่อ
อุ้มอิ๋มก็จำแซ่บอะ
กินกับหลานสาวคือแซ่บแต่ว่าโอ้แบบนี้มาได้ดูได้ได้ล่ะเด้อมาหาตา
น้องของมันตัว
อืมจ้ะ
อร่อยจังเลย
น้ำใหม่กับซับอยู่นี่เนาะว่าข้าวเจ็บอยู่หมด
อืมฝีมือผมบิมนะจ้าโอ้ยแซ่บ
นั่นจ้ะอืม
สูนี่นี่น้องอุ๋มอิ๋มตำเพชรให้ยายอ่อนกับตาไส้กินได้จ้ะ
อืม
เมนจ้ะเพราะว่ายายอ่อนมากินเพชรจ้ะ
อืมเป็ดไตบอกเอาเรื่องแซ่บตะเดือด
ตอนนี้น้องอมอิมกับสีคอล่าแล้วด้วยจ้ะคุณผู้ชม
แม่แล้วจ้าสำหรับคลิปนี้มักว่ามาก็อย่าลืม คอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านน้ำในได้จ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอมอิมเฮ็ดคลิปต่อไปน้ำในด้วยจ้า
แม่แล้วจ้า มื้อนี้เฮาสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดี
ดี
สวัสดีจ้า
จ้าบ๊าย
จ้าบ๊ายบา
บ๊าย
บาย
ย
บาย
อีกก็คำได้ไหมยัง
ป้าจะอ่อนลงไป
สุดท้ายสุดท้าย
ล้วนๆจ้ะ
อร่อย อร่อยจริงๆ